สวัสดีครับ ผมจอห์นนี่หรือจอห์นจัด กลุ่มสุทธิชัยไลฟ์โมโจแลบกำลังสนใจอะไรในตัวพวกผมครับ พวกผมและเพื่อนๆ มีอยู่ทั่วๆไปเนี่ยแหละครับ แล้วมนุษย์คนอื่นคิดยังไงกันบ้าง
ถ้าเจอแบบนี้ จะรักหรือว่า จะเลี้ยงดีไหมคะเขามาแบบเนียนๆนะคะ แล้วก็ เหมือน รักเรามากเลย แล้วก็ไม่ไปไหนนะคะ มาขอกินข้าวแบบเนียนๆแล้วก็เป็นยามเฝ้าหน้าบ้าน ที่ทำงานได้ดีมากค่ะทุกคืนนะคะ ไม่หือไม่อือ แล้วก็ หน้าบ้านปลอดภัย
ค่ะพิมฟ้าเสรีจากจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ถ้าพูดถึงหมาจรจัดน่ะเหรอคะ หมาจรจัดเป็นหมาที่เลือกเกิดไม่ได้ น่าสงสารมากๆเลยล่ะค่ะ แต่พอได้เลี้ยงดูเขาแล้ว เขาจะเป็นหมาที่กตัญญูมากๆเลยล่ะค่ะ
โดยทั่วไปสุนัขจรจัดสร้างความรำคาญ สกปรก อาจมีอันตรายหรือเป็นพาหะโรคร้ายแรง
ชื่อสบู่ครับ เป็นสมาชิกในครอบครัวมา 8 ปี เขาทำให้ทุกคนในบ้านมีความสุข เวลากลับจากที่ทำงานเขาก็จะยืนสองขาแล้วก็โบกไม้โบกมือต้อนรับขับสู้ น่ารักมาก ปัญหาสุนัขจรจัด ปัญหาเกิดจากมนุษย์เราเนี่ยครับ มนุษย์เราจิตใจโลเล ทั้งที่สุนัขเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์
นั่งสังเกตการณ์หมาจร ไม่มีหมาเดินผ่าน หมู่บ้านเลย อาจจะมีการจัดการที่ดีเพราะว่าอยู่ใจกลางเมืองนะคะ
ความคิดเห็นเรื่องสุนัขจรสำหรับผมแล้วสุนัขจรหรือสุนัขบ้านเหมือนกันทั้งสองเลย เพราะว่าวันหนึ่งสุนัขจรถ้าเกิดได้ผู้อุปการะ คอยเลี้ยงดูดูแลเขา เขาก็จะกลายเป็นสุนัขบ้านที่ดีและน่ารักได้ ในทางตรงกันข้าม สุนัขบ้านที่มีเจ้าของ หากวันหนึ่งเจ้าของนั้นทอดทิ้ง หรือว่าไม่ดูแลเขาแล้ว ปล่อยเขาสู่ในที่สาธารณะก็จะกลายเป็นสุนัขจร
สุนัขจรจัดมีความน่ารักมากมาย ถ้าได้รับการเลี้ยงดูที่เหมาะสม ฝากกดไลค์และติดตามพวกผมด้วยนะครับ ทั้งๆที่พวกผมมีความน่ารัก แต่เพราะอะไรจึงต้องกลายมาเป็นสุนัขจรจัด สาเหตุใดบ้างที่ทำให้พวกผมต้องมากลายเป็นสุนัขจรจัด ติดตามได้ในคลิปต่อไปนะครับ